สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะสิพามาเข้าไร่มันนะคะไร่มันอันนี้ก็บ่แม่นของไผนะคะเป็นของน้องสาวแอดเองนะคะเพิ่นปลูกมันเนาะบ้านเพิ่นสิเป็นไร่มันค่ะแต่ว่าปลูกข้าวปลูกน้ำคือบ้านหมู่เฮาก็บ่ได้กินนะคะบ้านเพิ่นอยู่ที่ยโสธรนะคะเฮามีโอกาสได้มาแวะเบิ่งเพิ่นนะคะว่ามื้อนี้เพิ่นปลูกไร่มันเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะมื้อนี้เพิ่นกำลังเก็บมันค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้องเขยของแอดเองนะคะเพิ่นเป็นคนเจ้าของไร่มันนะคะสำหรับมันนะคะผู้ใดที่อยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดหัวมันเพิ่นจั่งใหญ่นะคะแอดมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่เป็นการให้อาหารทางใบนะคะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาออนซอนคือหยังนี่ปีหนึ่งปีหนึ่งถามว่าได้หลายบ่ได้หลายแฮงพี่น้องนะคะแต่ว่าการดูแลก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงด้วยนะคะอันนี้แอดพามาเบิ่งชมความ มหัศจรรย์ของหัวมันเพิ่นค่ะหัวมันใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยออนซอนคักปีนี้ออนซอนนะเพิ่นแฮงอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะผู้ใดมาก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สวัสดีค่ะ